วันนี้มาส่งมอบตู้เชื่อมกันครับพี่น้องครับ ก็จะมีตู้เชื่อมนะครับ มีฟีดมีสายเชื่อมมีถุงมือนะครับผม แล้วก็มี สายแยกนะครับผมสายแยกสายดิน สายรุ่นนี้ก็จะเป็น WELPRO MIG 250 ไฟ 380 โวลต์นะครับพี่น้องครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับพี่น้องครับมากับ น้องใหม่นะครับเนาะเป็นเซลล์ใหม่ครับผมฝรั่งนะครับเด้อฝรั่งเมืองชัยภูมิ นะครับ วันนี้พาน้องมา เบิ่งนะครับผมมาเบิ่งมาสัมผัสกับ บรรยากาศหน้างานนะครับเนาะให้น้องได้ ประกอบตู้เชื่อมนะครับผม ให้ลูกค้านะครับผม ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ในช่อง YouTube เชื่อมตัดไฟบินหรือ ท่านที่รับชมทาง เพจชนะชัยกันหาบุตรนะครับเนาะ สวัสดีทุกๆท่านครับผม ตัวนี้เป็นสายแยกนะครับผมสายแยกหรือว่าสายรีโมทนะครับผมยาว10 เมตรด้วยพี่น้องครับ แยกจากฟีดไปหาเครื่องนะครับผมยาว10 เมตรประกอบง่ายๆด้วยครับด้วยพี่น้องครับ ประกอบง่ายๆนะครับ เอา ปลายสายข้างหนึ่งนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยสายรีโมทสายกระแสไฟเชื่อมนะครับผมแล้วก็สายการ์ดนะครับผม เข้าไปที่ฟีดนะครับข้างหนึ่งนะครับผม เข้าไปที่ฟีดนะครับผมแล้วก็ไปหมุนตาม มันก็จะ เป็นล็อกของมันอยู่แล้วล่ะครับ ผมก็จะปล่อยให้น้อง เขาได้ ประกอบเองนะครับเนาะผมก็คอยปรึกษาอยู่ให้คำปรึกษา บอกอยู่ข้างๆครับ เป็นรุ่น380เป็น WELPRO MIG 250นะครับพี่น้องครับไฟ380ครับไฟ3เฟสนะครับเด้อ ประกอบ สาย ง่ายๆครับประกอบสายใส่งานง่ายๆด้วยครับผม รุ่น380นะครับผมมันก็จะแตกต่างจาก220คือ ออโต้นะครับผมปุ่มกดออโต้นี่380นี่จะอยู่น้ำเครื่องครับผมอยู่น้ำเครื่อง ส่วน220เนี่ยนะครับ220ก็จะอยู่ ในฟีดนี่นะครับนะในฟีดครับ คือจุดต่างกันนะครับเนาะ ก็ปล่อยให้น้องเพิ่นประกอบนะครับพี่น้องครับ เป็นเครื่องที่2ด้วยครับพี่น้องเครื่องที่2ที่มา อูนี่นะครับเด้อ ซื้อมาแล้วเครื่องแรกน่าจะ2ปีแล้วครับน่าจะ2ปีแล้วพอดีจะ งานเข้ามาหลายนะครับเนาะก็จะเพิ่มตู้เชื่อมนะครับผม ก็ยังขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ยังนึกถึงยังเรียกใส่บริการกันคือเก่านะครับผม ลูกค้าบอกว่า บ่ไว้ใจยี่ห้ออื่นนะครับเนาะ ผมก็จัดให้ครับผม ปลายสายอีกครั้งหนึ่งก็มาเข้าหน้าเครื่องด้วยครับพี่น้องครับเข้าหน้าเครื่อง ก็ ใส่เข้าไปที่หน้าเครื่องครับส่วนสายการ์ดก็เอา พ่วงไปหาถังก๊าซด้วยพี่น้องครับถังก๊าซก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ อยู่บนรถเข็นนะครับ อุปกรณ์แถมก็ มีน้ำยาจุ่มหัวเชื่อมกระป๋องหนึ่งนะครับพี่น้องหน้ากากสวมหัวหนึ่งเลยก็ลวดเชื่อม WELPRO 0.8 อีกม้วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็รถเข็นนะครับรถเข็นที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่พาฝรั่งมาประกอบ เพื่อจะเทสให้ลูกค้าเองนะครับ อันนี้ตะขอครับตะขอที่มากับรถเข็นนะครับเอาไว้ เก็บพวกสายเนี่ยครับพวกสาย ที่ยังเหลือเป็นม้วนๆอยู่นะครับเพื่อที่จะ เวลาเลื่อนไปใส่ก็สิได้สะดวกสบายนะครับเนาะบ่พะรุงพะรังครับ เคลื่อนย้ายง่ายครับมี ล้อเข็นไปเลยครับเป็นรถเข็นเนาะ ถังก็อยู่ในรถอยู่แล้วครับปลั๊ก เกฮีเตอร์ก็เสียบในตัวเครื่องครับ บ่พะรุงพะรังครับต่อสายพ่วงให้ยาวก็ไปได้เลยครับถึงไหนถึงกัน เสร็จแล้วก็มาใส่สายเชื่อมครับ ใส่สายเชื่อมพร้อมประกอบนะครับเนาะลวดก็ใส่ไปแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับผม เนี่ย ช่างกำลังปรับไฟครับใส่ไฟอ่อนๆด้วยพี่น้องครับ ไฟ นี่80กว่าครับพี่น้อง เป็น speed กว่า เป็น speed เอาจังห้าครับอันนี้ขึ้นมา ครับ
ตั้งหัวเลย
แรงไปเหรอ
ทำเลย เนี่ยก็ต้องแก้ม ตั้งหัว ไฟแรง
โอ้ ไฟแห้งครับพี่น้องไฟแห้งครับทะลุ
ไฟแรงครับปรับตัวนี้ไฟแรง
เดี๋ยว
ปกติมันต้องเชื่อมเหล็กหนา
เอาจากซีพ่อครับ
แก้มเดินเร็วอ่ะ
เอา
เดี๋ยวบ่ท่อกันนะถ้าปรับท่อกันเนี่ยไฟมันจะลวดจะเดินบ่ปกติแล้ว เอา ตั้งหัว
ตัวนี้ไฟอยู่ที่
3 ครึ่ง 4 4กับ3 ครึ่ง เนี่ยความแบบนี้ไม่กี่ได้
นี่ที่เดินง่ายเลยจวดเลย
ถ้าเชื่อมเหล็กบางปรับ3 2 ครึ่งกับ3
นี่บ่ ได้เลยโตใครกลัวของห่างเนาะ
เฮ้ยว่าตัวพี่อยู่
<laughs> เอาเบิร์กเอางานที่เราเอางานเอาไปเชื่อมงานจะป่าด้วยนี่เอาไว้อย่างนี้นะ
งานดีเลย
ยกมายกมา
ฮะ
ยกมาเลย เราต้องดึงไว้เราเอาลุกมาเลย
เอาเดี๋ยวสิลากตู้ไปเทสเลยนะครับพี่น้องครับลากตู้ไปเทสครับ
หายาวไป
ตัวนี้สิเคลื่อนย้ายง่ายด้วยครับพี่น้องครับ ลากไปทั้งชุดเลยครับผมลากไปทั้งชุดครับ เนี่ย ก่อนประกอบอยู่หน่อยนะครับเนาะ ลากก็ลากมาทั้งชุดครับใส่ง่ายครับผมเนี่ย ถ้ารถลากไปบ่ได้นะครับเขาก็ยกเอาแต่เฉพาะตัวฟีดนี่นะครับเด้อ ยกเฉพาะตัวฟีดม้วนลวดนี่ไปได้ครับ อันนี้ลูกค้าเอาไปเชื่อมงานจริงเลยครับ
เดียว กัน
เป็น
เอา
ไฟ380โวลต์นะครับพี่น้องครับ3เฟสครับ เป็น
แก้มหยอดไปก้อนหนึ่ง
ตัวเชื่อม มิก
หยอด
นะครับ ตัวเชื่อม CO2 อินเวอร์เตอร์ครับผมระบบอินเวอร์เตอร์
หัวหน่อย หัวใหม่จุ่มหัวหน่อย
ตอนนี้กำลัง test ครับ
เดี๋ยวมันเอา หัวมัน
ตัวไม้ตัวแถมมันจะวางอยู่พุ่นนะครับ ไอ้ตัวน้ำยานครับ
อ่า
หลากมาทั้งชุดเลยพี่น้อง
เอาได้เลยเสียหลาย
ง่ายครับ
ไฟมันแห้งก็ปรับลงไหม
เป็นไฟ3เฟสครับ
ไฟมันแห้งเลย
ใส่ไฟบ่แห้งเลยครับพี่น้องครับ ปรับไฟอยู่นี่ครับ
ไฟมันแห้ง จำเด็ดบ่าวคนจำเลย
อันล่างไฟเหรอครับมันถึงวัดเหรอ
แม่นแม่นแม่นครับ
ปรับ
บนนี่ไฟครับ
ให้มันเข้ากัน
อันนี้ลวดครับ
เท่าไหร่เนี่ย เอาที่เอาสามก็เอาสามครึ่งทั้งใส่ก็ได้ เดี๋ยวแต่มือหรอวะ
แม่นครับ
ไอ้แห้งกับอันนี้จังหวะมันก็
ก็ คือเฮาเชื่อมลวด
ตั้งหัว หัวน้องหัว
คือเฮาเชื่อมไฟฟ้าแล้วว่ามันทะลุ
ตามมือลง แตกขึ้น จับลวดออก บ่ต้องเก่งก็ได้ดอก
ตัวนี้เป็นเครื่องที่2นะครับพี่น้องครับเครื่องที่2ครับ เครื่องที่2สำหรับตู้เชื่อม CO2 นะครับ ตัวนี้พัดมาผมก็มาส่งนะครับมาส่งหลังจากซื้อเครื่องนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องแรกครับไฟ220ครับผม ไฟ220ลูกค้า ใส่งาน แล้วก็ อยากได้ตู้เชื่อมเพิ่มครับผม ก็ยังมั่นใจใน สินค้านะครับเนาะใน คุณภาพของตู้เชื่อมครับ ตัวนี้น่าจะ2ปีแล้วครับพี่น้อง2ปีแล้วบ่ทันมีอาการได้เช็คได้หยังเลย ตัวนี้เป็นไฟ220นะครับพี่น้องครับ อันนี้ประมาณ ตัวมาใหม่นี่ ตัวมาใหม่เป็นไฟ380ครับ
เดี๋ยวซ้ำอีกรอบนึง
พี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเนี่ย 0909074451ครับผมเซลล์ผีบาวาแว่ๆอยู่นี่ครับผมรับสายนะครับนะ หรือเข้ามาติดต่อดูสินค้าได้ที่บริษัทเลือดอรุณเทรดดิ้งทุกสาขาครับผมสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเศรษฐกิจ1ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับผม
เจ็ดอะไรเจ็ดปลาไหลบ่
สาขาที่หนึ่งก็ ตั้งอยู่ ถนนเพชรเกษมนะครับตำบลยายชาอำเภอสามพราน นครปฐมครับผม สาขาที่2ก็อยู่ ถนนเพชรเกษมครับหมู่บ้านพงศิริชัย2
แล้วผมคืนนอนกับอะไร
ซอยข้างบิ๊กซีออมใหญ่นะครับพี่น้องครับซอยข้างบิ๊กซีออมใหญ่ ส่วนผม บอกแว่ๆอยู่นี่ก็ บริษัทเรรุ่นเทคนิคสาขา3ครับ โคราชนะครับผม เบอร์โทรก็098ขออภัยครับ0909064451ครับผม เป็นเบอร์ไลน์ด้วยพี่น้องครับทักเข้ามา ออกจากันได้ครับผม
นี่เอาความพ่อความ เอาข้อทอดตา
อันนี้มาส่งเองครับ มากับ น้องนะครับเนาะเซลล์ใหม่มาฝึกทักษะงานนะครับเนาะให้รู้จักครับ
อย่างนี้มันที่เฮ็ดไป มันว่า อันนี้อุดนี่ก็แล้วเห็นดิ อุดนี่ก็แล้ว
บ่ใส่เลย
มันไม่ใช่หรอก
หาขอบไป เลยลือบอก
คลิปนี้ก็ความสุขสบายอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็กด ไลค์กดติดตามให้นำนะครับผมเพื่ออัปเดตคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ